ี่่ก้้องดูตตืนนเชวนมา,มากินข้าวก็ไม่ให้ไปชวนไปเล่นกสกีแบบเดิมก็ไม่ให้ไปจะไปเที่ยวบ้านก็ไม่ให้ไปอา้าวกล้องกล้องคิดดูความสําคัญดิกล้องกามินกล้องกามินเข้าใจาไม่เข้าใจทุกครั้งที่คุณมีกามินคุณคุณลืมไอไออิทเบบี้กามียน <Yeah. S 1> <eat>. อิทบิ๊กอืแอนจินวรม เบบี้เวิร์มไอคอไอคอร์ o ยูยูโดนส for me ไส้เดินภาษาอังกฤษอะไรวะจินอะเเน็กใช้กับเวิร์มได้เหมือนกันเหรอเจ๊จจินยูอะเบบี้เวิร์มเซเน็กสมอเออเน็กสมอลอะไรวะเบบี้เบบี้อนาคอนดาจินอะชาร์ลี I'm really very big really brother really no o อ้ h อย่าพูดจินเอ 오, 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 와 오, 와 오, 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 เวลาชาเลียมไปแอบชอบกา n น่ะ yeah อะไรกา m i n นู่นนะผมกูแมชิ지있는데หกาม i n i นะ wait a minute where are y ทุกคนต้องไปบอกกามินอ้าวอีกสองทีอ้าไม่นี่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่โทรศัพอยู่น่ Sedihlah. Masuk, masuk. Hi Charlie. Masuk. Sardika, Sardika. Hi Kamin. Hahaha. Oh, tu, cing cing. Kamin, Kamin welcome ke Thailand. Ya. Ke Thailand. Ya, ya, ya. Okay. Kamin, Kamin ini ke Thailand. Kini terbengang Jin. Ya. Ha. Iktirik, iktirik polis. Kamin. ไม่ไหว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 คบณ่อค่กกามินมีเล่นกับสาวจีนก่อนหน้านี้เเล่นกับสาวจีนก่อนหน้านี้โอ้ให้กามินกามินไงอายก้าว 공, come, come back, 공, come back, come back, come back. What? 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 w 요 a t What? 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 o p I'm What? What? no! a t What? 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 w h t What? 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 w h t What? w h a What? a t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  กามินไอจินมึงหนีเลยไอจินเอาไอจินหายกามินวิวคัมจินลลีชลียูว yes. yes. uh ิงควิ้งค what do you mean you why, why wink? ตามันไม่อะตาผมมันปิดปกติอะยูจินจิน why sign w i n k i n no นจินกาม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 ิน you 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 move uh, follow ม right? ีนะกล้องก้องจินคาปูชิโน่เด้ว Cappuccino! Oh, no. Cappuccino! Cappuccino! Yes, Cappuccino! We happy! I'm happy! <laughs> <laughs> I'm happy. Yeah! yeah. yeah. <laughs> Come in! Why? I want you to you meet go me? Yeah. You you meet meet want me? to Korea! Come on, brother! Do you miss me? I I Yeah! I miss you both! Both! I, I'm here! Because hmm. uh, you, you go to tennis ball. You live here for like. No, no. นอามินเนี่ยอามิน how how many you อ่ going to Thailand How อามิ huh. you going Thailand <laughs> how many how many how many t uh, yeah. how, how many you going Thailand mm. 범인 리뉴 고잉플레이는 이게 무슨 말이지? 하우 yeah. 얼마나 걸리냐고? 얼마나 머무를 거냐고? 언제 올 건지 uh, 물어보는 거야 like... 근데 그 영어가 이상해 언제 올 건지 아, 물어보는 아, 거 같아 아 어쩌, 어쩐지 곧올 거야 곧 올지 모르어난다 태어난다, 태어난다 I, I and uh, yeah. Charlie go to welcome you in airport go to welcome you ไอแอนชาลีไดคาไดคาโกทูแอร์พอร์ตอ่ะไอกล้องกล้องมีไดคาโกทูแอร์พอร์ตเทกา e มินโอเคคอม i ม้นซ์ n ยอะกามินวัตจูริ i อินไทยแ i นด์วัตจูริปอินไทยแลนด์อไรอ a กอีกอีกอีกนี่ก็ไม่รู้เรื่องหรอกอืม i ีกเจ็ดกไทม่รู้เรื่องเฮ้ยนะกำลังพูดอยู่ขอโทษครับ วันจูรลิอินไทยแลนด์วนนมีมีีกนองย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 องโอนไทยว่นจู่ลีอมชาลีนูลีไทยแลนด์โอ้โีก้ก้องกิกกิกกิกกงมีมีกูทาสเลบปะนีีมีไม่ยอยเออ ไปกินไก่เออแไปดูยูริฟฉันอยากกินไก่จะไปถามเขาทำไมเขาบอกทำไมว่าอยู่ที่ไหนฮะเขาคืเขามาไทยแล้วเขาจะไปอยู่ที่ไหนไงก็อยากจะรู้ไงก็อยู่ที่พักของเขาไงกล้องเออนั่นแหละที่พักเขาคือที่ไหนไงอาจจะไปถามเขาทำไมอ่ะเออผมก็ไปทำงานของผมกับผมเขาแค่อยากรู้ไงจินจิน Yes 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 where do you live จิน What w h e r แหวดูยูริฟผู้สั่ง Busan! Hey, I, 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 like, I like Busan. Yeah, I totally like it no, Busan. No, yeah. Live and in Thailand, don't live in Korea. Next month, I will go Busan with Garmin. Next month? <laughs> yeah. Let's go, let's go. Busan, let's go, to Charlie. Yeah. I, I like Busan, I like Busan. Oh. I will, um, I go... <laughs> I go there with Garmin supermarket in Busan. <laughs> <laughs> Busan supermarket, <laughs> ไอ้จิ้นจะเปิดเพลงทำไมวะดีนะเวทีกูแข็งแรงกามิน Yes กามิน you you you, hate you like. head กล้องห้วยไล่ Head กล้องไลท์อ่าเกิดเกิดเกิดก้อง you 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 say follow Charlie ก้องไม่หล่อก้องมาหล่อยามเกิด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 ตรงมาหล่อขมหล,มหลอมทำเลยโน้ตโน้ไม่กลา<อ>้าเล่นครับตอนนี้เล่นหมดได้จีนอ่าอืมโกสาวหน้าจีนเออโอเคโอคโสาวหนา้าโคสาวหน้านักดูสุดเกินไหมไม่เกินพี่ก็แค่คนดู 69,000.6k เกินอะไรล่ะก้อง ทำลองทำนิ่งๆสิๆนักๆตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยเวลาขอขอ,ขอใครเป็นแฟนนักชอบพูดป่ายังไงอ่ะอามินเยี่ยมเอาสัญญาณหายเหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยน <Okay. S 1> ต้องค่อย,ปอยไปรอเข้ามากทมก่อนโอเค ค่อยขอต่อหน้าก้องเข้าใจป่ะโอเค you very good yeah thank you Jin กามิน you very beautiful เวะอะไรนะก้อง you very beautiful and pretty pretty girl อ e a h yeah yeah you so cute and very very beautiful Sam e Jin Jin yes you so beautiful and you so pretty you cute small warm Baby worm, brother, you handsome, and yeah. then you're sexy. Nah. Yeah. And then one, two. What? <laughs> brother number one is me too. Charlie, you three. Yeah. And con huy Lai ten. What? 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 What's the no no, know, no, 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 no. My, <laughs> my face, my face. Yeah, my pet. Base, base, face. Ah, Yeah, my pet. Hey, we, we, cappuccino. and one, two, three. Cappuccino! You cappuccino one day. I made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 . Yeah. made. Um, yeah. new home. I yeah, my I my home. I home I one room. One room, uh, before one room. Now, บ้านใหม่ของเขาสวยมากเอาไว้ต้อนรัแขกบ้านแขกเมืองก้องก้องอยู่เป็นทานสเลตให้หน่อยเดี๋ยวให้กามินกามินยูยูสเปคคเรียสเคคเรียอ่าจีอ่าน่าโอโอโออ่า่เาหลีักุ่กร่มาเร่ออ่า알았어้อง้ีอ๋อานนันนี้แม่คุอสวงมากเลยห้องพักอ่าต่อกามิน ก m in, you say อ่อยน o ู่กันสองชั้นแล้วก็อยู่กับครอบครัวอโอเค keep keep going กามิน keep going you y o u say ซุ you say ่มมาเยต้อง을ด야จีอาหารนกแ้นฉันชอบกินไก่โอ้หว้าวว้าว yo กังกังกัง y ่นลยกัง speak very g

안녕하세하세요้리입니다้อ안녕ล้อง리ล้องกล้องกล้องกล찰리งกล 아, องกล้อง아ล้องกล้อง้องกล้องกองกล้องกล้องกองกล้องกล้องกล

กล้องรู้จักคออางนะบ่อยๆหน่อยชาลีอะไรนะรู้จักคอหาบ่อยๆหน่อยชาลีโอเคกามินยูเซ่เออเออคิมโกอิงเลยลูกชิ้นชิ้น몇กิโลกรัมเนี่ยอเวลาทักหาจะถามคำตอบคำตอบให้มันยาวกว่านั้นหน่อยจินกูแล้วไอ้จีนตามึงจินโอ้ฮ่าๆอีกอันที่ฉันจะทำพอปูคารุโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆอย่าใช้โอกาสเปลืองไม่เขาบอกว่า คำนี้พายุกังโง่ใช่ป่ะติวปิดยะ no no i i understand โคเรียิ h โคเรียโคเรียเล่นเกมโจกึมโจกึมโจกึมนิดหน่อยโจกึมต้อง y o อ speak you speak i i understand โอเคโอเคชาร์ลีเวลารับ p k อย่ารับมั่วให้รับแต่เกาหลีอย่าไปทางอีกประเทศหนึ่ง I'm just ชาร์ลีเฮงนิมชาร์ลีมี살아อยู่นี่ชาร์ลีถ้ามันตอบไม่ได้ก็ไปนั่งเปิด dictionary หรือว่าให้คนที่เขาแปลออกคุยรู้เรื่องอ่ะมาพิมพ์ให้อย่าตอบสั้นเกินไปอ๋อไอ้น like ู้ไอ้นู้นไล่ไล่โอเคชาร์ลีชาลีไอติงคองบราเดอร์ไลอ์ชาลีคือหลายหลายต่อหลายครั้งอ่ะอยากแกล้งแต่แบตหมดเพราะว่าโทรศัพท์มัน ชาร์จแบตได้ตลอดเรามีไฟฟ้าอ๋อฮ่าแกมิน you s ี่ I want you say something เดี๋ยวถามย้อนหลังแบบไหนก่อนนิพอกินไก่ก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งกวนคุยกับคนอื่นไปก่อนอ๋ออีกอ่ะเราถึงสนุงก็ก็บอกโอเคโอเคโอเคก้องใจใช่กล้องอันเดอร์ก้องอันเธออันเดอร์สแตนกล้องอันเดอร์สแตนโอเค ไอ้อออก้องพูดถูกได้ไงวะเน,นี่ยเอ้าไม่ถูกไม่ถูกได้ไงภาษาอะไรกูฟังออกหมดแหละจ <laughs> ิน yes อ่า yes มาดม้าโอเคคุงบราดอ๋อคงยองนี่มัน지금콩형님바보ไอ้เดอนหน้าทำตัวให้มันว่างหน่อยจะพึ่งไปไหนเพราะว่าจะต้องไปทำงานจะมีคนไปทำงานที่เมืองไทยก้อง ไปเรียนที่ไหนมาเรียนที่โรงเรียนสอนภาษาที่ลาดประเค้า6 2ภาษาอะไรภาษาเกาหลีจริงเปล่าจริงไม่ไม่ชวนไปด้วยอะ่ะมึงชอบแวะที่อีกประเทศหนึ่งคือที่เหมือนเกาหลีเจ็บนิดน No โอเค yes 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 โอเ y โอเคโอเ u โ e a ค

จนก่ารัินอากาแมินน่ารกามินน่าเกมาเกมินาิน่ากามิ่กามิน่ารแม่งเขียนมาเยอะขนาดนี่าามินน่กามินน่่ัมมากัน I don't want ใช่ไหมใ o ่ไหมจุดมุ่ง I want listen Korea อยู่โ o ่ yeah I want listen Korea ตอนนี้ชาลีกำลังพูดภาษาจีนอยู่ What No Charlie right ตั้มิน Why Jin Jin ฟอจิน o อจิน Jin กงซ่งติงให้พรจินกงซ่งติงย่าฟอยูจินกงซ่งติงขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองคนครับไม่ไม่อันนี้ผมพูดจริงๆนะกงกงภาษาจีนกงภาษาจีนเป็นเป็นการอวยพรนะครับแล้วก็ซ่งซ่งก็เป็นเป็นเป็นการอวยพรเหมือนกันติงก็เป็นการอวยภาษาเกาหลี กูไม่เด้รู้ภาษาจีนเฮ้ยแต่อันนี้คือคือการให้พรจริงๆนะเอาใครใครฟังออกจริงไหม่ากงซ่งติงจริงๆว่าอา้าวรอดิกงซ่งติงย่า <Yeah. S 2> แต่มึงอ่ะอ้วนซ้นเฮ้ยนาวันเพอร์เซนต์ขอบคุณก้องขอบคุณกาเินขอบคุณจีนมากขอบคุณค่ะจีนฟอรยูการินฟอร์ยูไอเลิฟยูฟอรจีนจีนจีนกับก้องกงซ่งติงกงซ่งติง <laughs> กองส่งติงกองไปไหนเอาไปไหนอะแบตหมดอะเอาแบตหมดก็ไปชาร์จแบตสิเนี่ยใส่ชาร์จเอามาดิชาร์จแ e ตโออรจง h e r e อ c อโอเค k you ล ฟินิชโทรศัพท์มือถือของพี่ชาลีดับลงเวดมินิเวมินิเวดมินิตวินิชชาลีอันรเวดมินิชาลี s 리 n o t c o m e b a c k i ช้ล리นั t c o m e b a c k ใช้ล리นน t ๊ปแบตเตอรี่แอร์แอร์วีดิโอลีฟไลน์หายไปเลยใ i หายใช้ลีนหายใ i ้ t a นขายใช้ a ีนขายใช้ a ีนขายใช้ลีนขา 오케이 찰리 컴백 인아 줄인 오케이, 땡큐 a n k you 콩, thank you, t h a n 나 들어가세요. 야, 바이바이 기 둘러보기. 떠나기. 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 떠